สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเกมที่ สอง ประจำเช้าวันพุธที่ สิบห้า มีนาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ เอฟ ซี ปอร์โต้ก็เสมอกับอินเตอร์มิลานไป ศูนย์ศูนย์ ฮะทำให้รวมผลสองนัดอินเตอร์เข้ารอบด้วยสกอร์รวม หนึ่งศูนย์ ส่วนแมนซิตี้ครับ โอ้โห โหดจริงครับ เปิดบ้านถล่มอาร์บีไลป์ซิกไป เจ็ดศูนย์ ครับ วันนี้ซิตี้ได้ประตูจากทางเจ้าเออร์ลิงฮาแลนด์ครับยิงไป ห้า ประตูครับที่เหลือมาจากอิลคายกุนโดกันแล้วก็เควินเดบรอยครับทำให้รวมผลสองนัดเนี่ยซิตี้เข้ารอบด้วยสกอร์รวม แปดหนึ่ง มากันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ครับที่ขึ้นมานำที่ สิบ ประตู เดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกที่ สอง ในค่ำคืนวันพุธนี้นะฮะก็จะเป็น สอง คู่สุดท้ายแล้วเตะตอนตีสามครับคู่แรกนาโปลีเปิดบ้านเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตสกอร์รวมนาโปลีนำอยู่ สองศูนย์ แล้วก็เรอัลมาดริดครับเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลสกอร์รวมมาดริดนำอยู่ ห้าสอง